สวัสดีครับผม เจอกันอีกครั้งครับผมอำนาจโซลาร์เซลล์ครับผมอ้าวสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับผมเช่นเคยนะผมเจอผมก็เจอ การเจาะบ่อบาดาลโซลาร์เซลล์เช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมมาอยู่ที่อำเภอพระยืนนะครับผมจังหวัดขอนแก่นนะครับผมติดอำเภอเมืองด้านนี้นะครับผม วันนี้พาพี่น้อง เอฟ ซี นะครับผมมาชอพามาชมโคกหนองนาที่ใหญ่ที่สุด ในขอนแก่นเลยก็ว่าได้นะครับผมเนื้อที่ร้อยไร่นะครับผมเจ้าของขุดเป็นโคกหนองนาหมดร้อยไร่นะครับผมตอนนี้กำลังดำเนินการขุดอยู่นะครับผมได้ประมาณ สองสาม เดือนแล้วนะครับผม อ่ะอันนี้แกก็ว่าจ้างผมมาขุดเจาะบ่อบาดาลให้ทั้งหมดด้วยกันเนี่ยสิบบ่อนะครับผมฟังไม่ผิดนะครับผมขุดสิบลูกนะครับผม เจ้าเดียวนะครับผมพร้อมกับการติดตั้งแผ่นโซลาร์เซลล์แบบนั้นทั้งหมดด้วยกันสิบจุดด้วยกันนะครับผมเจ้าเดียวทั้งเจาะทั้งติดเจ้าเดียวจบนะครับผมอย่างท่านที่เห็นน้ำไหลอยู่ตรงนี้นะน้ำที่ขังอยู่ตรงนี้ในบ่อลูกนี้เป็นแต่น้ำบาดาลที่เปิดลงนะครับผมปั๊มตัวนี้เป็นปั๊มสามนิ้วท่อออกสามนิ้วใช้สิบแผงนะเห็นอยู่ตรงนี้นะครับผมน้ำตรงนี้จังหวัดขอนแก่นอำเภอพระยืนตรงนี้นะครับผมเจาะน้ำออกทำน้ำสามนิ้วได้นะครับผม ผมมาเจาะไว้ด้วยกันทั้งหมดเนี่ยสิบลูกได้น้ำสามนิ้วด้วยกันทั้งหมดเนี่ยห้าบ่อนะครับผมได้ห้าลูกนะผมติดปั๊มสามนิ้วไว้ห้าบ่อที่เหลือเป็นสองนิ้วหมดนะครับผม อันนี้ก็เปิดผมมาเจาะไว้ประมาณเดือนกว่าสองเดือนแล้วนะครับผมกลับมาเจอความเปลี่ยนแปลงเยอะนะน้ำเต็มสระเต็มอะไรไปหมดสระลูกนี้ใหญ่มากนะครับผม อันนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูชุดโซลาร์เซลล์หน่อยนะครับผม สิบแผงท่อออกสามนิ้วภาคอีสานเป็นแบบไหนนะครับผมสามารถทำได้ไหมทำยังไงนะหลายๆหลายๆคนโทรมาสอบถามเยอะเลยนะครับผมอ่าน้ำสามนิ้วทำแบบไหนถึงจะหย่อนปั๊มสามนิ้วได้อันดับแรกเลยนะครับผมบ่อบาดาลที่เห็นอยู่ตรงนั้นต้องเจาะเป็นท่อหกนิ้วอย่างเดียวหกนิ้วตลอดนะครับผมห้านิ้วก็ไม่ได้นะครับต้องเป็นหกนิ้วถึงจะลงปั๊มได้นะเพราะว่าปั๊มมันตัวโตนะครับผมปั๊มมันใหญ่กว่าท่อห้านิ้วนะมันจะหย่อนลงไปในท่อหกนิ้วไม่ได้นะครับผมอย่างที่เห็นตรงนี้ก็คือแผงโซลาร์เซลล์ใช้ด้วยกันทั้งหมดในสิบแผงนะครับผมวันนี้ติดตั้งเสร็จก็วันนี้มาอัดวิดีโอให้ เอฟ ซี หลายๆคนนะครับผมอยากดูนะผมการทำงานของอำนาจโซลาร์เซลล์การเจาะบ่อบาดาลแล้วก็การดูแลลูกค้าเป็นแบบไหนนะครับผม อ่าอันนี้ก็คือชุดโซลาร์เซลล์ลูกค้าให้ทำโครงสร้างสูงไว้แบบนี้นะครับผมพร้อมมีกล่องกันขโมยแบบนั้นมีกุญแจล็อกอย่างดีนะครับผมเพราะว่าเจ้าของจะไม่ได้อยู่เฝ้านะครับผมตอนนี้ก็กำลังขุดเป็นโคกหนองนาอยู่อันนี้ใช้ปั๊มไฮโดรโลนะครับผมสิบแผ่นนะครับผม สองพันสองร้อย วัตต์ท่อออกสามนิ้วนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูบ่ออื่นหน่อยนะครับผมตรงนี้เยอะเลยเดี๋ยวพาออกขับอ้อมดูเลยสิบลูกด้วยกันสิบบ่อด้วยกัน อ่านะครับผมเจ้านี้ลูกค้าแกก็ได้ว่าจ้างนะครับผมผู้ใหญ่วุฒิชัยนะครับผมวุฒิชัยแมคโครรับขุดโคกหนองนาทั่วประเทศไทยนะครับผมทีมงานเดียวกันกับอำนาจโซลาร์เซลล์เจาะบ่อบาดาลนะครับผมผู้ใหญ่วุฒิชัยนะครับผมใครอยากขุดเจาะเอ้ใครอยากขุดโคกหนองนาแบบมีมาตรฐานนะครับผมการทำงานนี่มีมาตรฐานแน่นอนนะครับผมตรวจเช็คพื้นที่นะครับผมก่อนอันดับแรกนะครับผมแล้วก็มาคำนวณเรื่องการขุดนะครับอันนี้ก็เป็นแมคโครของผู้ใหญ่วุฒิชัยนะครับผมอยู่สุรินทร์นะครับผมอันนี้ก็ทีมงานของผู้ใหญ่วุฒิชัยนะครับ อย่างเจ้านี้ก็น่าจะขุดสักประมาณ สี่ห้า เดือนเลยแหละเพราะว่าเนื้อที่ร้อยไร่นะตรงนี้ก็ใช้แมคโครสองคันด้วยกันขุดอยู่นู่นอีกคันนึงกำลังขุดอยู่นะครับเดี๋ยวจะพาไปชมชุดโซลาร์เซลล์กับแมคโครหน่อยขุดบ่อบาดาลพร้อมกับการเจาะ นะครับผมติดตั้งโซล่าเซลล์นะครับทีมงานเดียวกันจบหมดเลยนะครับผมทีมงานอำนาจโซล่าเซลล์บวกกับผู้ใหญ่วุฒิชัยแมคโครนะครับผม ส่วนตรงนี้ก็กำลังขุดเป็นโคกหนองนาอยู่ตรงนี้นะครับผมตรงนี้ก็จะมีชุดโซล่าเซลล์หนึ่งชุดท่อออกสามนิ้วเหมือนกันนะครับผมบ่อบาดาลที่เห็นอยู่ตรงนั้นตอนนี้ไม่ได้เปิดใช้งานเพราะว่านะครับผมแมคโครกำลังขุดเป็นบ่ออยู่นะครับผมเดี๋ยวจะทำงานลำบากนะครับผมซึ่งก็ขอขอบคุณทางลูกค้า เอฟ ซี ท่านนี้มากนะครับผมไว้ใจทีมงานผมเนี่ยนู้นที่มองเห็นไปไกลๆอยู่ตรงนู้นนะครับผมเป็นแผงโซล่าเซลล์วางไว้เป็นจุดเป็นจุด อ่าเจ้าเดียวคืออำนาจโซล่าเซลล์เจาะทั้งเจาะทั้งติดนะครับผม อ่าแล้วหลายๆคนนะครับผมสอบถามมาเยอะเลยนะครับผมของผมจะได้สามนิ้วไม่ช่างของผมจะได้สามนิ้วไม่ช่างนะครับผมพื้นที่แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะครับผมบ่อบาดาลนะครับผมแตกต่างกันไปนะครับผมบางท่านก็เจาะแล้วน้ำไม่มีน้ำน้อยมั่งนะครับผมแต่ว่าถ้าจ้างผมเนี่ยอำนาจโซล่าเซลล์คือการันตีเลยนะครับผมน้ำไม่ดีผมไม่เอาตังค์ท่านนะครับต้องพอใจต้อง happy ทั้งสองฝ่ายนะครับผมอ่าอย่างนี้ก็เป็นแมคโครนะครับผมของผู้ใหญ่วุฒิชัยขุดโคกหนองนานะครับผมส่วนผมก็เจาะบ่อบาดาลพร้อมการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ทำงานควบคู่กันไปนะครับผมสำหรับเพื่อนๆหรือ เอฟ ซี ท่านไหนอยากขุดเจาะบ่อบาดาลหรืออยากขุดโคกหนองนาติดต่อได้ตรงเลยนะผมเบอร์ผู้ใหญ่วุฒิชัยโดยตรงเลยเดี๋ยวผมจะลงไว้ใต้คลิปนะครับผมส่วนชุดโซลาร์เซลล์ชุดเจาะบาดาลก็ของผมอำนาจโซลาร์เซลล์นะครับผม เจ้าเดียวจบนะครับผม ครับผมส่วนรายละเอียดเบอร์โทรนะผมศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า หกเบอร์ผมนะครับผมอำนาจโซลาร์เซลล์เรื่องการเจาะบ่อบาดาลก็คือหนึ่งต้องมัดจำผมก่อนนัดวันนะครับผมเราถึงจะไปทำการขุดเจาะให้นะครับผมไม่ได้นะผมไม่คิดตังค์นะครับผมสโลแกนผมนะครับผมไม่ต้องกลัวอยู่แล้วทำงานต้อง happy นะครับผมสวัสดีครับผม